KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่ากักตัวอยู่บ้านอย่างไรไม่ให้อ้วน ในช่วงนี้ที่หลายคนต่างต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ทำงานก็ทำที่บ้าน เพื่อช่วยกันลดตัวเลขผู้ติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า โรคระบาดที่กำลังเป็นปัญหาของคนทั้งโลกในตอนนี้ พฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต่างเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับที่ และคงมีหลายคนเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปคือรอบเอวและต้นขาของเรานี่เองค่ะก่อนที่อะไรๆจะพังไปมากกว่านี้ เราเลยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนค่ะ เริ่มจากข้อสำคัญเลยคือกักตัวอย่ากักขนม ในช่วงกักตัวแบบนี้นะคะ มือมันก็ว่างปากมันก็เหงา จะนั่งทำงานทีไรเนี่ยเป็นต้องเปิดตู้เย็นหยิบขนมติดไม้ติดมือมาด้วยทุกครั้ง ยิ่งบ่ายแก่ๆที่ไม่มีกาแฟร้านประจำสักแก้ว พอความง่วงพุ่งเข้าโจมตีเนี่ยยิ่งทำให้เราขาดสติ คว้าขนมมากินแก้ง่วงกันง่ายๆค่ะใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่รีบเปลี่ยนนิสัยเลยนะคะ เพราะว่าการกินไปพร้อมๆกับทำกิจกรรมอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทำงานอ่านหนังสือดูหนัง สมาธิเราจะไม่จดจ่อกับการกิน ทำให้เราหยิบขนมกินเรื่อยๆ เผลอแป๊บเดียวก็หมดถุงโดยไม่รู้ตัวค่ะ และการกินจุกกินจิกไม่เป็นมื้ออย่างนี้แหละค่ะ อันตรายมากๆ เอาเป็นว่าในช่วงนี้ก็งดการวางขนมไว้คู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอโทรทัศน์ก่อนนะคะแต่เราไม่ได้ห้ามทุกคนกินขนมนะคะ การกินขนมระหว่างมื้อเนี่ยทำได้แน่นอน เพียงแต่มีข้อแม้ว่าเวลากินก็คือเวลากิน เวลาทำงานก็คือเวลาทำงาน อย่ากินไปทำงานไป ลุกออกจากหน้าจอคอมมานั่งกินเป็นเรื่องเป็นราวจะดีกว่าค่ะ วิธีนี้จะทำให้เรามีสติและกินอย่างรู้ตัวมากขึ้น ทางที่ดีเนี่ยควรลดขนมขบเคี้ยวแบบซองๆให้น้อยลง เพราะเต็มไปด้วยโซเดียมและไขมัน หันมากินถั่วอบธัญพืชหรือผลไม้สดแทน นอกจากจะอร่อยหายง่วงแล้วนะคะ ยังช่วยให้ร่างกายได้สารอาหารดีๆเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากขนมแล้วก็คือน้ำหวานค่ะ หิวน้ำตาลหรือแค่กระหายน้ำ ข้อนี้ให้เราเช็คตัวเองดีๆ เพราะอาการอยากกินน้ำหวานของเราเนี่ยบางทีอาจเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกาย ว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปในช่วงระหว่างวันค่ะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน เวลาโหยน้ำหวานก็ให้ดื่มน้ำสะอาดแก้วโตๆ อาการโหยน้ำหวานก็จะหายไป แต่ถ้าใครลองทำวิธีนี้แล้วก็ยังไม่หายอยากน้ำหวาน แก้ได้ด้วยการชงน้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้รับน้ำตาลมากจนเกินไป หรือหั่นผลไม้ชิ้นเล็กๆ แช่ลงไปในน้ำเปล่าเพื่อดื่มแทนน้ำหวาน ให้ร่างกายเนี่ยได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอและได้รับความสดชื่นจากผลไม้ นอกจากจะสดชื่นน้ำตาลน้อยแล้วนะคะ ยังช่วยเราประหยัดเงินซื้อน้ำหวานไปได้เยอะเลยค่ะ ข้อต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการขยับตัวและออกกำลังกายค่ะ เพราะยิ่งชีวิตในช่วงกักตัวเนี่ย การขยับตัวเราอาจจะน้อยลง การกินก็เพิ่มมากขึ้น การออกกำลังกายขยับแขนขยับขาบ้างเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ แม้จะออกไปไหนไม่ได้ แต่การออกกำลังกายในพื้นที่จำกัดก็มีหลายวิธีด้วยกัน เริ่มจากใช้ท่าง่ายๆ ทำได้ในพื้นที่น้อยๆ แต่มีเงื่อนไขและเวลาคือความสม่ำเสมอที่ต้องทำให้เป็นกิจวัตร สำหรับมือใหม่มันอาจจะยากมากค่ะ เรียกว่าถ้าเผลอขี้เกียจไปครั้งนึงเนี่ย อาจจะขาดช่วงไปได้ยาวๆ ใครที่เผลอขี้เกียจไปแล้ว หรือหยุดออกกำลังกายไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งค่ะ ข้อสุดท้ายที่อยากแนะนำให้ทุกคนทำนะคะ ก็คือการทำอาหารกินเอง พอเราต้องสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ ทุกวันเนี่ย จะกินผักผลไม้ให้ถึง สี่ร้อย กรัม มันก็เป็นเรื่องยากค่ะ รวมถึงอาหารที่หนักหวานมันเค็มก็ยิ่งหลีกเลี่ยงได้ยากอีก การเข้าครัวทำอาหารกินเองจึงเป็นวิธีที่ดีกับตัวเรา เพราะเรารู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้าง เลือกปรุงรสเองได้ ได้ทำอาหารกินเองในช่วงเวลาแบบนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีมากค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก